ขณะที่คุณฟังเสียงนี้อยู่ มีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นแล้วกว่า 300 ครั้งทั่วโลกแล้วนะครับ เพราะว่าในทุกๆวินาที โลกของเรามีฟ้าผ่าเกิดขึ้นถึง 100 ครั้งเลยทีเดียว นั่นคือ 8.6 ล้านครั้งต่อวัน หรือเกือบ 3,000 ล้านครั้งต่อปี เป็นตัวเลขที่ฟังแล้วแทบไม่อยากเชื่อเลยใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าความร้อนของฟ้าผ่าหนึ่งดอกนั้น ร้อนกว่าพื้นผิวดวงอาทิตย์ถึง 5 เท่าเลย อุณหภูมิสูงถึง 30,000 องศาเซลเซียส ร้อนจนอากาศขยายตัวอย่างรวดเร็ว จึงเกิดเสียงฟ้าร้องตามมา และที่น่าทึ่งคือ ประเทศไทยเรานี่อยู่ในเขตที่มีฟ้าผ่ามากที่สุดอันดับต้นๆของโลกด้วยนะครับ ที่สำคัญคือ แม้ฟ้าผ่าจะเกิดขึ้นบ่อยขนาดนี้ แต่โอกาสที่เราจะโดนฟ้าผ่านั้นมีแค่ 1 ใน 1 ล้านคนเท่านั้น ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ